ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอริโอ เฟอร์ดินานด์ชื่นชมผลงานของมัตไทเดลิกในฤดูกาลนี้และมองว่าตอนนี้เป็นตัวเลือกแรกๆในทีมของรูเบน อโมริมไปแล้วท่ามกลางประเด็นที่กัปตันทีมอย่างบรูโน่ แฟร์นันด์มักถูกมองว่าเป็นตัวจริงเพียงคนเดียวที่การันตีการลงสนามเฟอร์ดินานด์คิดว่าในตอนนี้เดลิกกลายเป็นอีกคนที่ขาดไปไม่ได้แล้วสำหรับอโมริมเฟอร์ดินานด์ตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้สัมภาษณ์ผ่านช่อง YouTube ของเขาว่ามัตไทเดลิกทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้แข็งแกร่งในทุกมิติ ผมคิดว่าเขาน่าจะกลายเป็นชื่อแรกในลิสต์หากเราพิจารณาจากการที่เลนี่ โยโรที่เป็นตัวสำรองในช่วงสุดสัปดาห์ตอนนี้เดลิกดูเหมือนจะเป็นตัวเลือกกองหลังอันดับหนึ่งของทีมจากมุมมองของผู้จัดการทีม ผมคิดว่าเขาเล่นได้ดีมากและการที่เขาสามารถเบียดแฮร์รี่ แม็กไกวร์หลุดออกจากทีมได้ก็บ่งบอกทุกอย่างแล้วเขาเกือบหลุดจากสายตาผมไปแล้วเดลิกได้ลงเล่นทุกนาทีในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก3คนโดยขนาบข้างด้วยโยโรและลุค ชอว์เป็นส่วนใหญ่ แต่ในเกมกับเชลซีแม็กไกวร์ได้กลับมาลงเล่นเป็นตัวจริงอีกครั้งในตำแหน่งกองหลังตัวกลางโดยเดลิกขยับมายืนทางฝั่งขวาแทนโยโรซึ่งเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งในเกมรับและรุกจนได้รับคำชื่นชมอย่างมาก ไทเรลมาเลเซียแบ็กซ้ายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังฝึกซ้อมกับทีม U21 ของสโมสรตลอด 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาโดยมีรายงานว่าเขาสร้างความประทับใจให้ทั้งโค้ชและเพื่อนร่วมทีมด้วยความจริงจังและทัศนคติที่เป็นมืออาชีพสุดๆแข้งวัย 26 ปีซึ่งเป็นนักเตะคนแรกที่เอริก เทนฮากเซ็นเข้ามาในปี 2022 ด้วยค่าตัว 13 ล้านปอนด์ตอนนี้กลายเป็นสมาชิกเพียงคนเดียวที่ยังเหลืออยู่ในกลุ่ม bomb squad ของรูเบน อโมริมกลุ่มนักเตะที่ไม่อยู่ในแผนทำทีมชุดใหญ่ ตามรายงานของ Daily Mail ระบุว่ามาเลเซียได้ยื่นเรื่องขอลงเล่นกับทีม U21 แต่ยังไม่ได้รับไฟเขียว ขณะที่เพื่อนร่วมทีมต่างชื่นชมในความเป็นมืออาชีพของเขาถึงขั้นบอกว่าทัศนคติของมาเลเซียคือแบบอย่างที่ดีให้กับทุกคน โดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยลงเล่นให้ทีม U21 มาแล้ว1นัดในศึก EFL Trophy เมื่อฤดูกาลก่อนลงสนาม 45 นาทีในเกมพบฮัตเดอร์ฟิลด์หลังจากเพิ่งหายเจ็บแม้โอกาสกลับไปสู่ทีมชุดใหญ่ของอโมริมจะยังริบหรี่แต่มาเลเซียก็ยังเดินหน้าผลักดันตัวเองเพื่อเรียกความฟิตและฟอร์มการเล่นโดยหวังว่าจะคว้าโอกาสใหม่ๆได้ในอนาคตมีแต่ข่าวดีดาโลหายเจ็บซ้อมผีเต็มรูปแบบ ดิโก้ ดาโลปราการหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาซ้อมเต็มรูปแบบได้แล้วหลังจากพลาดการลงสนาม2นัดที่ผ่านมาเพราะอาการบาดเจ็บกองหลังทีมชาติโปรตุเกสได้รับบาดเจ็บระหว่างการรับใช้ชาติทำให้ไม่สามารถลงเล่นในเกมพบแมนเชสเตอร์ซิตี้และเชลซีได้แต่ก่อนเกมพรีเมียร์ลีกวันเสาร์นี้ที่จะพบกับเบรนท์ฟอร์ดดาโลกลับมาลงซ้อมเต็มที่ร่วมกับทีมที่แคริงตันได้แล้ว ด้านมาทูตคุนย่าและเมสันเมาส์ก็เพิ่งหายเจ็บกลับมาได้ในเกมชนะเชลซีที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อวันเสาร์โดยทั้งคู่ถูกส่งลงสนามในฐานะตัวสำรองและกำลังเร่งฟื้นฟูความฟิตเพื่อหวังกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้ง ยูไนเต็ดจะหมดสิทธิ์ใช้งานคาเซมิโร่ในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดหลังจากเขาโดนใบแดงในเกมเจอเชลซีและกำลังรับโทษแบน1นัด นอกจากนี้แซมมาเธอร์มิดฟิลด์ดาวรุ่งวัย 21 ปีจากอะคาเดมี่ก็มีส่วนร่วมในการซ้อมกับทีมเมื่อวันอังคารด้วย คริสเตียน เอริกเซนอดีตมิดฟิลด์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งความหวังแฟนบอลสังกัดเก่าจะอยู่กับความเป็นจริงมากขึ้นและเลิกคาดหวังว่าทีมจะเป็นแชมป์ลีกทุกปีเอริกเซนเพิ่งออกจากปีศาจแดงไปเมื่อซัมเมอร์ก่อนเซ็นฟรีซบโวบวกในบุนเดสลีกาและต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาสัมภาษณ์ถึงทีมเก่าหากถามแฟนบอลยูไนเต็ดพวกเขาต้องการกลับสู่การเป็นแชมป์ลีกทุกซีซั่นไป 20 ปีแบบที่เคยทำมาก่อนแข้งเดนมาร์กวัย 33 ปีเริ่มกล่าว เวลานี้ของฟุตบอลการทำแบบนั้นแทบเป็นไปไม่ได้มันยากมากเมื่อหลายทีมเต็มไปด้วยผู้เล่นที่ดีแน่นอนว่าแฟนบอลต้องการกลับสู่ระดับท็อปอย่างมั่นคงแต่การคว้า FA คัพและคาราบาวคัพใน2ซีซั่นก่อนคือสิ่งที่หลายสโมสรจะภูมิใจหากทำได้ แต่ขนาดภาพลักษณ์และความรู้สึกที่ยูไนเต็ดมันเหมือนกับว่าผลงานเหล่านั้นยังไม่ดีพอผมหวังว่าเรื่องนี้จะเปลี่ยนแปลง ถึงแม้คาราบาวคัพจะเป็นถ้วยเล็กแต่ในตอนที่เราเป็นแชมป์มันคือเรื่องใหญ่ บทสัมภาษณ์เดียวกันเอริกเซนยังกล่าวต่อถึงเหล่าตำนานสโมสรที่ชอบออกมาวิจารณ์ทีมเก่า คุณเห็นอยู่แล้วว่ายูไนเต็ดใหญ่แค่ไหนหลายคนต้องการมีส่วนร่วมแม้แต่ตอนนี้เราก็ยังพูดถึงสโมสรนั้น แน่นอนยิ่งมีความเห็นและความรู้สึกแง่ลบต่อสโมสรมากเท่าไหร่ทีมยิ่งเจอเรื่องยากมากเท่านั้นแฟนบอลตามดูฮีโร่ผ่านทีวีและความเห็นแง่ลบพวกเขาไม่ได้ช่วยผู้เล่นปัจจุบันที่สโมสร นั่นคือสิ่งที่คุณเจอเสมอในฐานะผู้เล่นยูไนเต็ดแต่คุณแค่โฟกัสกับฟุตบอลผมคิดว่ายูไนเต็ดทำเรื่องนี้ได้ดีเราโฟกัสกับเกมโดยไม่สนใจสิ่งที่ผู้คนพูดมากนักสโคฟันเสียแรดไม่มีทางปังถ้ายังติดปาร์ตี้ พอสโคฟันธงว่ามาคัสแรดฟอร์ดจะไม่มีทางประสบความสำเร็จเพราะไลฟ์สไตล์ย่ำราตรีของอดีตแข้งผีแดงรายนี้แรดฟอร์ดย้ายมาอยู่กับบาร์เซโลนาด้วยสัญญายืมตัวจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้และถูก drop จากตัวจริงในเกมกับเกตาเฟ่เมื่อวันอาทิตย์หลังจากมาประชุมก่อนเกมสาย ก่อนหน้านี้กองหน้าวัย 27 ปีเคยถูก drop จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเอริกเทนฮากอดีตกุนซือเนื่องจากพลาดการประชุมทีมในเดือนธันวาคม 2022 หลังออกไปตะเวนย่ำราตรีจนพักผ่อนไม่พอ รูเบน อโมริมกุนซือคนปัจจุบันของปีศาจแดงตัดสินใจเด็ดขาดตัดชื่อแรดฟอร์ดออกจากทีมเช่นกันเนื่องจากแนวทางการฝึกซ้อมและใช้ชีวิตของกองหน้ารายนี้ไม่สอดคล้องกับมาตรฐานของเขา ผมรู้สึกลำบากใจจริงๆที่จะรู้สึกยินดีกับมาคัสแรดฟอร์ดสโคกล่าวในพอดแคสต์ The Good The Bad and The Football ส่วนใหญ่เป็นเพราะทัศนคติของเขาที่มีต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงท้ายนั้นมันน่าละอายมาก หลายๆ ครั้งผมเห็นเขาไม่กระตือรือร้นเลยเพราะอยากย้ายทีมพฤติกรรมของเขาทั้งหมดมันน่าละอายเอามากๆผมคิดว่าเขาพอแล้วกับแมนยูไนเต็ดถ้าคุณเริ่มปล่อยตัวแล้วครั้งหนึ่งคุณก็จะทำอีกเมื่อคืนนี้เขาไปรายงานตัวสายกับบาร์เซโลนา เขาคงไม่รอดตัวไปได้ตลอดหรอกนะที่บาซ่าไม่มีทางเลย เดี๋ยวนี้คนเราจะนอนดีๆกันได้ยังไงไหนจะทั้งโทรศัพท์เสียงแจ้งเตือนบ้าๆนั่นอีกอะไรก็แล้วแต่เขาจะพักผ่อนให้ดีได้ยังไง เขามีพรสวรรค์ที่จะทำได้เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกทำได้แน่นอนแต่เขาคงไม่มีวันมีความคิดอะไรแบบนั้นหรอก ปีหน้าย้ายขาดเผยโอนาน่าซอหมดอนาคตผี อนาคตของอันเดโอนาน่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดหลังมีรายงานว่ามีโอกาสน้อยมากที่นายทวารทีมชาติแคเมรูนจะกลับมาที่โอลด์แทฟฟอร์ดอีกครั้งเมื่อหมดสัญญายืมตัวกับแทบซอนสปอร์ในตุรกี ปีศาจแดงปล่อยโอนาน่าให้กับแทบซอนสปอร์ยืมไปใช้งานจนจบฤดูกาลโดยไม่มีออปชั่นซื้อขาดหลังนายด่านวัย 29 ปีไม่ได้การันตีตำแหน่งในทีมรูเบน อโมริมที่ไปสอยเซนเนอร์ลัมเบนในช่วงท้ายตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา ฟาบิโซ โรมาโนนักข่าวคนดังรายงานว่าทั้งสโมสรและตัวนักเตะเองต่างมองว่าเส้นทางเฝ้าเสาของโอนาน่ากับยูไนเต็ดแทบจะปิดฉากลงแล้วและยากที่จะเห็นเขาอยู่ต่อหลังจบฤดูกาลนี้ ทั้งแมนยูไนเต็ดและโอนาน่าเองมองว่าบทบาทของเขากับทีมใกล้จะจบแล้วมันยากมากที่จะนึกภาพว่าเขาจะอยู่ต่อหลังจบซีซั่นนี้ความรู้สึกในตอนนี้คือมันจบลงแล้วโรมาโน่กล่าวผ่านช่อง YouTube ของตัวเอง โอนาน่าลงเฝ้าเสาให้แทบซอนสปอร์ไปแล้ว2นัดตั้งแต่ย้ายแม้ยังไม่สามารถเก็บคลีนชีทได้แต่นัดแรกก็ได้ Man of the Match และแมตช์2ยังทำแอสซิสต์อีกด้วย ตำรวจเมืองแมนลุยสอบเคสแฟนผีโดนหยุมหัวเจ้าหน้าที่ตำรวจเกรเตอร์แมนเชสเตอร์ยืนยันว่ากำลังดำเนินการสอบสวนกรณีแฟรงค์อีเลตแฟนผีไม่ตัดผมโดนหยุมหัวในเกมพบเชลซีที่โอลด์แทฟฟอร์ดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาอีเลตซึ่งมีผู้ติดตามบนอินสตาแกรม The United Stand ของเขามากกว่า 374,000 คนประกาศเมื่อปีที่แล้วว่าเขาจะไม่ตัดผมจนกว่าปีศาจแดงจะคว้าชัยชนะได้ 5 นัดติดต่อกัน หลังจากนั้นเขาปรากฏตัวในพอดแคสต์รายการวิทยุและโพสต์ของเขาถูกแชร์ไปทั่วโซเชียลมีเดียหลังจากไม่ได้ตัดผมมานานกว่า 350 วันเนื่องจากฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างไรก็ตามสถานการณ์กลับแย่ลงในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อเขาถูกชายคนหนึ่งซึ่งดูเหมือนจะเป็นเพื่อนผีด้วยกันหยุมหัวไป1แมตช์ในเกมที่เอาชนะเชลซี 2-1 เมื่อเย็นวันเสาร์ ชายคนดังกล่าวหยุมหัวไปพลางตะโกนตำหนิเขาไปด้วยว่าหลบไปกูจะทำในสิ่งที่กูอยากทำและมันไม่ใช่แฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขณะพุ่งตัวจะเล่นงานอีเลตต่อหน้าผู้ชมบนอัฒจันทร์ในโอลด์แทฟฟอร์ดรวมถึงเด็กๆในวิดีโอที่ถูกแชร์กันอย่างแพร่หลายบนโซเชียลมีเดียในตอนนี้ได้รับการยืนยันแล้วว่าทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและตำรวจเกรเตอร์แมนเชสเตอร์กำลังสอบสวนเหตุการณ์นี้อยู่ โฆษกของ GMP กล่าวว่าเรารับทราบถึงเหตุการณ์นี้เป็นอย่างดีและขณะนี้การสอบสวนยังคงดำเนินต่อไปโดยร่วมมือกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เหยื่อได้รับการติดต่อแล้วและกำลังดำเนินการสอบสวนเพื่อระบุตัวผู้กระทำความผิด อันเดอร์สันอดีตแข้งแมนยูเสี่ยงคุก 30 วันค้างค่าเลี้ยงดูลูก อันเดอร์สันอดีตกองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดนศาลในเมืองปอร์ตูอาเลเกรประเทศบราซิลสั่งให้จ่ายค่าเลี้ยงดูลูกที่ยังค้างอยู่โดยเร็วไม่เช่นนั้นก็อาจจะต้องติดคุกเป็นเวลา 30 วันตามรายงานจากสื่อหลายเจ้าในบราซิล เป็นที่เชื่อกันว่าอันเดอร์สันมีลูกราว 9 คนโดยรายงานไม่ได้ระบุว่าใครคือแม่ของเด็กแต่ว่ากันว่าอดีตแข้งวัย 37 ปีค้างค่าเลี้ยงดูลูกมาระดับหนึ่งแล้วโดยหากนับจนถึงช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานั้นจำนวนเงินที่เขาค้างอยู่ก็สูงถึง 1,030,214 เรียลบราซิล เดิมทีศาลสั่งเตือนอันเดอร์สันตั้งแต่วันที่ 3 กันยายนที่ผ่านมาแต่เพิ่งมีการเปิดเผยถึงเรื่องนั้นอย่างเป็นทางการเมื่อไม่นานมานี้โดยรายงานระบุว่าหากเขาติดคุกจริงๆอันเดอร์สันก็จะยังได้รับอนุญาตให้ออกมาทำงานเพื่อชุมชนหรือรับการอบรมเรื่องต่างๆในช่วงกลางวันได้แต่พอถึงตอนดึกก็ต้องกลับไปนอนหลังกรงเหล็ก สำหรับอันเดอร์สันนั้นแขวนสตั๊ดไปเมื่อช่วงเดือนกันยายนปี 2020 ขณะที่ราว 5 ปีก่อนเขาก็เคยถูกกล่าวหาว่าทำการฟอกเงินสูงถึง 4.7 ล้านปอนด์ผ่านทางการเล่นคริปโตซึ่งไม่เป็นที่แน่ชัดว่าทุกวันนี้ยังมีการสอบสวนเจ้าตัวในประเด็นนั้นอยู่หรือไม่ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ